กลับมาแล้ว มาแล้ว เพลงเพลินมากครับ ขอบคุณมากครับ ที่ชอบ มา พร้อม อันนี้เป็น อี พี สาม แล้วนะครับ ช่วงประมาณปี สองหมื่นหกพันสามสิบแปด บี ซี อี ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบแปด บี ซี อี ช่วงนี้นะครับ คือช่วงของยุคสงครามกลางเมืองของ ซีอาร์ ครับ อ่า ชื่อสงครามคือ Great Divide แต่ก่อนอื่นนะครับ เรามาทำความรู้จักกับ ซี อาร์ ในเบื้องต้นกันก่อนนะครับ ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์แบบไหน อย่างในรูปที่เห็นก็คือเขาอิงมาจากน้องเต่านะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในเรื่องของอ่าเผ่าพันธุ์ของ ซี อาร์ ให้มากขึ้นว่าเขาอะเป็นยังไง ซีอาร์ คือสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์โบราณ มีความรู้สึกนึกคิดเหมือนกับมนุษย์ พวกเขานะครับคือเผ่าพันธุ์เอเลี่ยนที่สามารถคิดคำนวณ มีตรรกะ และมีเทคโนโลยีอยู่ในระดับสูง ลักษณะทางกายภาพของซีอาน ซีอานเป็นเผ่าพันธุ์สัตว์เลื้อยคลานคล้ายเต่า แต่ว่าสามารถเดินสองขาได้ มีสี่นิ้วในแต่ละมือ พวกเขาสามารถระบายความร้อนและจัดการควบคุมอัตราการเผาผลาญพลังงานในร่างกายได้ สาเหตุที่เขาทำได้อย่างนี้นะครับ ก็เพื่อชะลอความต้องการในการดำรงชีพในการไปอยู่ในต่างเอาต่างดาวนะไปอยู่ในชั้นบรรยากาศไปอยู่ในอวกาศ เมื่อพอเขาควบคุมการดำรงชีพได้แล้วเนี่ย เขาก็จะสามารถควบคุมความหิวและควบคุมการหายใจได้ เลยมีบางนักวิทยาศาสตร์บางคนของ ยู อี อี นะครับ ได้เคยกล่าวไว้ว่า เขาเคยพบเห็นซีอานที่ไม่ใส่ชุดอวกาศ แต่สามารถกลั้นหายใจอยู่ในอวกาศได้ ซึ่งอันนี้ไม่ได้รับการพิสูจน์นะครับ เพียงแต่ว่าเป็นคำกล่าวอ้างของนักวิทยาศาสตร์บางคนของ ยู อี อี เท่านั้นเอง โดยคุณลักษณะนี้นะครับ คาดว่าเป็นผลมาจากกรรมพันธุ์เดิมของซีอานก็คือเต่านะที่สามารถควบคุมสัญญาการดำรงชีพได้ แล้วก็เป็นผลมาจากการฝึกฝนความอดทนและสมาธิจากศาสนาของเขาก็คือศาสนาลิโทวา ดังนั้นซีอานจึงเป็นเผ่าที่มีความสามารถในการเดินทางในระยะไกลได้ดี และก็ยังช่วยให้พวกเขานะครับสามารถสร้างสรรค์ผลงานศิลปะได้อย่างสวยด้วย อาหารและระบบการย่อยอาหาร อาหารขอสับเอ้ย ขออภัยครับ อาหารสำคัญของซีอานในยุคก่อนหน้านี้ นะครับ ในยุคประวัติศาสตร์คือซากสัตว์เน่า ต่อมาจึงได้มีการ เสียงข้างบ้าน ไปครับ ข้างบ้านเปิดประตู เอาใหม่นะฮะ ต่อมาจึงได้มีการพัฒนารูปแบบการถนอมอาหาร ใช้การหมักและการสลายตัวของโมเลกุล แทนการใช้ความร้อนและการปรุงและการปรุงอาหารแบบเดิม แต่สิ่งสำคัญที่ ซี อาร์ ต้องใช้ในการถนอมอาหารแบบการหมักนี้นะครับ ก็เพราะว่า ซี อาร์ เนี่ย พื้นเพของ ซี อาร์ ไม่ใช่นักล่า ดังนั้นการที่จะไปล่าสัตว์แล้วกินเนื้อดิบ จึงขัดกับหลักของเผ่าพันธุ์เขาเอง ดังนั้นเขาเลยจะต้องใช้วิธีถนอมอาหาร แล้วก็เป็นการหมักนี่เองครับ เพื่อที่จะทำให้ได้อาหารในปริมาณมากๆ การขับถ่าย ซี อาร์ มีระบบการขับถ่ายคล้ายนก โดยมีท่อขับถ่ายเพียงท่อเดียว ซึ่งเราสามารถสังเกตได้จากห้องน้ำ ซี อาร์ ในยานซุยเลนนะครับ ณ ตอนนี้ถ้าใครมียานซุยเลนนะครับ ลองไปดูที่ห้องน้ำของซุยเลนได้ คุณจะเห็น ห้องน้ำที่ทีมงาน CIG ภูมิใจนำเสนอมากเลยว่านี่คือห้องน้ำของ ซี อาร์ นะฮะ ที่มี ท่อขับถ่าย เพียงท่อเดียวนะครับ <laughs> เมืองหลวงเก่าของ ซี อาร์ ชื่อว่ารุย ซี อาร์ แต่ปัจจุบัน ซี อาร์ นะครับ ได้ทำการทิ้งเมืองและดาวบ้านเกิดของตัวเองไปแล้ว เป็นผลมาจากสงครามกลางเมือง The Great Divide นี่เองนะครับ ประวัติศาสตร์ของ ซี อาร์ ที่บันทึกไว้ในส่วนใหญ่นะครับ เขียนเกี่ยวกับความขัดแย้งต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกของ ซี อาร์ จนกระทั่ง จุดสิ้นสุดยุคความวุ่นวาย เป็นเรื่องราวที่บันทึกไว้นะครับ เรียกว่า บันทึกไว้ เขาเรียกว่าอะไร ก่อนยุคของ บี ซี อี ก่อนยุคที่จะมีประวัติศาสตร์ของ Human ก็ย้อนกลับไป เกือบ สองพันห้าร้อย ปี ปัจจุบันจักรพรรดิที่ปกครองซีอานและยังคง ปกครองอยู่จนถึงณตอนนี้ คือจักรพรรดิเคร อ๋อ ต้องเรียกว่าจักรพรรดินีเคร จักรวรรดิซีอานตั้งอยู่แนวชายแดนทางตะวันออกของ ยู อี อี คาดว่าจะมีระบบดาวอย่างน้อย สิบสี่ system ที่อยู่ในการปกครองของซีอานนะครับ ซึ่งรัฐบาลซีอานไม่ได้ทำการเปิดเผยจำนวนที่แน่นอนให้กับเผ่าพันธุ์อื่นทราบ นะฮะ ดังนั้นถ้าตอนนี้ถ้าเราไปดูที่ ArcMap เราจะไม่เห็นเขตการปกครองของซีอานทั้งหมดนะ เราจะเห็นเฉพาะเขต ที่อยู่ใน Prairie Line เท่านั้นก็คือเขตชายแดนนะครับที่ติดกับ ยู อี อี เท่านั้นที่เขาเปิดเผยให้เราทราบแค่นั้นเอง ในทางการทูตเนื่องจากซีอานเป็นเผ่าพันธุ์ที่มีอายุขัยยาวนาน ทำให้ณตอนนี้นะครับยังคงมีคนรุ่นก่อนๆอยู่มาก เช่น จักรพรรดิเคร เคยเป็นผู้นำเจรจาข้อตกลงสันติภาพกับวุฒิสมาชิกอาคาริในปี สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ซึ่งณตอนนี้นะครับจักรพรรดินีเครเนี่ยก็ยังคงมีชีวิตอยู่ แล้วก็มี อำนาจอยู่ถึงปัจจุบันนี้ยังไม่ได้ลงจาก เขาเรียกว่าอะไร ถ้าพระราชากษัตริย์เขาต้องเรียกว่าอะไรนะ ลงจากอำนาจของกษัตริย์ที่เขาเรียกว่าอะไร สละราชบัลลังก์ใช่ไหม อ่ะนั่นแหละครับ อ่ะ ก็จักรพรรดิเครยังไม่ได้สละ บัลลังก์ให้กับ พระองค์อื่น และด้วยเหตุนี้เองนะครับจึงยังมีสมาชิกของรัฐบาลซีอาน ที่ยังคงแคลงใจกับ ยู อี อี ด้วยความ ที่ว่าเมื่อก่อนเนี้ย อ่า ซีอาร์กับ ยู อี อี เคยรบกัน ก็เลย อ่ายังไม่ค่อยเชื่อใจกับ มนุษย์เท่าไหร่ Imperator คนปัจจุบันของเรานะครับอ่า เดี๋ยวนะ อ๋อไม่ใช่อ่ะ แล้วก็มี Imperator ของเราเนี่ยเข้าไป ยื่นข้อเสนอให้กับ ซี อาร์ ในการที่จะมาทำธุรกิจร่วมกัน ดังนั้นในตอนนี้ก็จะมีบริษัทของมนุษย์บางส่วนของ ยู อี อี บางส่วนนะครับที่เข้าไป ทำข้อแลกเปลี่ยนตกลงเทคโนโลยีกับ ซี อาร์ ด้วยอย่างเช่น มิส นะครับที่มีใช้เทคโนโลยี ของ ซี อาร์ ที่มาทำ ก็จะมีพวก อีแรน ก็มีแตกหน่อออกมาก็เป็นมิไล ที่ใช้เทคโนโลยี ซี อาร์ ซึ่ง บางส่วนของ ซี อาร์ ก็ยังคลางแคลงใจนั่นแหละครับอย่างที่บอก ศาสนาศาสนาหลักของ ซี อาร์ ก็คือศาสนาลิโทวานะครับซึ่งผมได้เล่าไปใน อี พี ก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็ใครที่อยากรู้ว่าลิโทวาเป็นไงก็ไปย้อนกลับดูได้ ระบบการเมืองและการปกครองแล้วก็สังคมของ ซี อาร์ นะครับ อันนี้สำคัญ เพราะว่ามันจะมีผลกระทบกับ เนื้อเรื่องในหลังถ้าเราฟังต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ก็คือ ซี อาร์ ใช้ระบบตระกูลในการปกครอง โดยเป็นทั้ง โดยโดยตระกูลเนี้ยจะเป็นทั้งองค์กรทางสังคมแล้วก็ เป็นระบบชนชั้นนะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันมีความซับซ้อนสูงมาก โดยแต่ละตระกูลสามารถบริหารงานและก็บริษัทต่างๆได้ โดยจะต้องอยู่ภายใต้กรอบของรัฐบาล ซี อาร์ ซึ่ง จะต้องได้รับอนุญาตจากจักรพรรดิเท่านั้นให้ทำ นะครับถึงจะสามารถทำหน้าที่นั้นได้ ระบบของ ซี อาร์ เนี่ยเขาบอกว่ามันคล้ายกับระบอบของกษัตริย์และรัฐบาลกลาง ซึ่ง จะเหมือนกับของประวัติศาสตร์การปกครองของจีนสมัยก่อน ชาวซีอานบางคนนะครับ เลือกที่จะสละมรดก ก็การสนับสนุนทางการเงินของครอบครัวของตระกูลทั้งหมด เพื่อให้ตนเองได้มีชีวิตที่เป็นอิสระ โดยคนกลุ่มนี้นะครับ ของชาวซีอานเนี่ยจะถูกเรียกว่าพวก เนีย อ่านยากจัง อะไรอะเนียหัวอ่อง อันนี้จริงเหรอวะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เขาจะเรียกว่าพวกเนียหัวอ่อง โอเค อันนี้คือเกริ่นๆในเรื่องของซีอานเบื้องต้นไปละ เรากลับมาที่สงคราม Great Divide นะครับ ปี สองหมื่นหกพันสามสิบแปด บี ซี อี ซีอานได้ประสบความสำเร็จในการเดินทางอวกาศครับ เป็นครั้งแรกโดยตระกูลไวอิ เป็นผู้ทำการทดลองและก็เดินทางเป็นกลุ่มแรก โดยใช้ยานที่นั่งเดียว นะเป็นยานที่นั่งเดี่ยวที่สามารถทำการบินออกนอกอวกาศ แล้วก็สามารถขับกลับมาจอดที่เดิมได้ นะฮะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นที่เมืองรุยซีอานนะครับ ดาว ไฮโอตันสาม ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่าไฮโอตันก็คืออยู่ที่ไหน เอ๊ะมีเปล่าวะ มีให้ดูป่ะ เหมือนจะดูไม่ได้นะครับ เพราะว่าไฮโอตันเราดูไม่ได้เนาะ รุยซีอานคือเมืองหลวงของซีอานในขณะนั้นนะครับ ก็มาต่อมาในปี สองหมื่นสี่สิบสี่ บี ซี อี สองหมื่นสี่สิบสี่ บี ซี อี นะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของสงคราม The Great Divide สงครามกลางเมืองของซีอาน นะฮะ Great Divide คือสงครามแบ่งแยกเชื้อชาติครับ หรือที่ชาวซีอานเรียกกันว่าสงครามกลางเมืองซีอาน เป็นการสู้รบระหว่างสองฝ่าย ซึ่งทั้งสองเนี่ยเป็นซีอานแท้เหมือนกันนะ มันจะมีซีอานแท้กับไม่แท้นะ ฟังดีๆ เป็นซีอานเหมือนกัน โดยผลจบลงด้วยการที่ดาวบ้านเกิดของซีอานถูกทำลายย่อยยับทั้งหมดครับ ชั้นบรรยากาศทั้งหมดถูกทำลาย สิ่งมีชีวิตไม่สามารถอยู่อาศัยได้ สงครามครั้งนี้นะครับ ส่งผลให้ มีชาวซีอานเสียชีวิต นับล้านล้านคน ก็เขาบอกว่าที่สามารถตรวจสอบได้นะครับ นับล้านคน แล้วก็ยังมี สูญหายอีกหลายล้าน หลังจากจบเหตุการณ์ Great Divide นะครับ ได้ก่อให้เกิดการก่อตั้ง จักรวรรดิ ซี อาร์ Empire ขึ้น อ่าอันนี้แตกออกมาแล้วนะ จะไม่ใช่ ซี อาร์ เดิมแล้วนะ จะเป็น ซี อาร์ Empire นะครับ สงครามนี้เนี่ยเริ่มขึ้นในปี สองพันสิบสี่ ของอ่า The Great Divide นะครับ แล้วก็สิ้นสุดลงในปี หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บี ซี อี ระยะเวลาในการส่ง ระยะเวลาในการทำสงครามนานถึง สองร้อยแปดสิบเก้า ปีครับสำหรับสงคราม Great Divide เรามาดูสาเหตุที่ทำให้เกิดสงคราม Great Divide สาเหตุที่ทำให้เกิดสงครามกลางเมือง The Great Divide เนื่องจากว่าสังคมของ ซี อาร์ นะครับจะประกอบไปด้วย ยี่อัวหรือที่เราเรียกกันว่าตระกูลนะครับแต่ยี่อัวนี่เป็นภาษา ซี อาร์ ซึ่ง ในตระกูลนี้สามารถทำหน้าที่ได้เหมือนกับหน่วยงานของรัฐบาล แล้วก็สามารถปกครองตนเองได้โดยที่จะมี อาณาเขตเป็นของตนเอง ในสมัยนั้นนะครับ ซี อาร์ น่ะไม่มีจักรพรรดิหรือก็คือไม่มีผู้นำจากส่วนกลางมาคอยควบคุมตระกูลต่างๆ จึงทำให้ตระกูลต่างๆนะครับมีการสู้รบกันเพื่อขยายอาณาเขตขยายอำนาจกันไปเรื่อยๆ เรียกได้ว่าเกือบจะตลอดเวลานะครับที่ยังอยู่ในระบอบนี้ และในช่วงนั้นเองนะครับผู้นำส่วนใหญ่ของ ซี อาร์ จะเป็นผู้หญิง นะจะเป็นเพศหญิงนะครับชื่อว่าอ่าเป็นยศของเขานะครับเป็นตำแหน่งชื่อตำแหน่งชื่อเมทริอาร์ นะมีอำนาจสูงสุดในตระกูลแล้วก็ถือเป็นผู้นำตระกูลสูงสุด ครับ จากเอกสารเก่าแก่ที่สามารถ กู้คืนมาได้นะครับ ความขัดแย้งเริ่มต้นขึ้นจาก ลูกสาวคนสุดท้ายนะครับลูกสาวคนเล็กสุดของตระกูลโคร นะได้พยายามแปรพักไปเข้าร่วมกับตระกูลอูไอ ส่งผล รถมอเตอร์ไซค์รอแป๊บหนึ่งนะ โอเคเงียบแล้ว ส่งผลให้ผู้นำของตระกูลโครนะครับไม่พอใจ แล้วก็ได้ทำการสู้รบกับตระกูลอูไอ อ่าตระกูลอื่นๆนะครับตระกูลใหญ่อื่นๆที่อยู่ข้างทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ได้เข้ามาร่วมรบกันด้วย เช่นตระกูลฉีแล้วก็ตระกูลรัวอา จากการที่อ่าตระกูลใหญ่ๆหลายๆตระกูลนะครับเข้ามาร่วมรบด้วยนี่เองนะครับทำให้ สงครามเนี่ยมันลุกลามไปทั่วทั้งระบบดาว นะที่ซีอาร์ปกครองในตอนนั้น เหตุการณ์สำคัญถัดมาก็คือสมาชิกของตระกูลโคร ได้ก่อวินาศกรรมนะครับลอบวางระเบิดดาวเทียมตรวจอากาศที่ไฮโอตันสาม ซึ่งเป็นเมืองหลวงของซีอาร์ในตอนนั้น โดยมีความตั้งใจจะสังหารผู้นำของตระกูลอูไอและก็ตระกูลลัวอา ในระหว่างที่มีการเจรจาสันติภาพอยู่นะครับ อ่า อย่างไรก็ตามนะครับการก่อวินาศกรรมในครั้งนี้เนี่ย มันได้กลายเป็นหายนะครั้งใหญ่ เพราะทำให้ชั้นบรรยากาศของอ่าไฮโอตันสามกลายเป็นพิษ แล้วก็ได้ฆ่าชีวิตผู้คนทั้งหมดที่อยู่ในไฮโอตันสามไป ผลของสงครามกลางเมืองครั้งนี้ทำให้ ซี อาร์ นะครับต้องสูญเสียไฮโอตันสาม ซึ่งก็ถือว่าเป็นการสูญเสียที่ครั้งใหญ่มากในประวัติศาสตร์ของ ซี อาร์ หลังจากจบสงครามครั้งนี้นะครับสงคราม Great Divide อ่าหลังจากจบสงครามเนี่ยประมาณหกปีตระกูลลัวอาได้ขึ้นเป็นตระกูลหลักในการปกครอง ซี อาร์ นะครับแล้วก็ได้ตั้งตนเองเป็นจักรพรรดิณตอนนั้น <coughs> แป๊บหนึ่งนะนักเรียน สักครู่ จิบน้ำหน่อย อ๋อยังยัง ยังโอเคผมเข้าเล่าข้ามขอโทษขอโทษ ขอแก้ไขขอข้อมูลนิดนึง คือหลังจากจบสงคราม Great Divide หกปีนะครับตระกูลโลอาขึ้นเป็นตระกูลหลักในการปกครองซีอาร์แต่ยังไม่ได้ตั้งตนเองเป็นจักรพรรดิ หลังจากนั้นเนี่ยผ่านมาอีกสามสิบปี ตระกูลฉีครับได้พยายามยึดอำนาจอีกครั้งหนึ่งประมาณในช่วงปี หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง บี ซี อี จนถึงปีประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ บี ซี อี เนี่ยตระกูลฉีได้พยายามจะยึดอำนาจจากตระกูลลัวอานะครับแต่ว่าไม่สำเร็จ ตระกูลฉีพ่ายแพ้สงครามแล้วก็ ถูกกวาดล้างทั้งตระกูลครับ ต่อมาในปี หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบแปด บี ซี อี นะฮะ ตระกูลรัวอาได้สถาปนาจักรพรรดิองค์แรกของซีอาน จักรพรรดิองค์แรกของซีอานก็คือผู้นำของตระกูลรัวอาครับและก็ได้สถาปนาตัวเองขึ้นเป็นราชวงศ์รัวอา เป็นราชวงศ์แรกที่ได้ทำการปกครองจักรวรรดิซีอาน Empire นะฮะ แล้วก็ได้เริ่มนับ เวลาปฏิทินไอ้อุ้ยโทษที แล้วก็ได้เริ่มนับเวลาปฏิทินใหม่นะเป็นปีจักรวรรดิที่ หนึ่งจุดศูนย์ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สำหรับผู้รอดชีวิตจากไฮโอตันสามนะครับก็ได้อพยพไปยังไฮโอตันสี่ซึ่งก็ได้สร้างเป็นเมืองหลวงแห่งใหม่ขึ้นมาแล้วก็ได้มีการจัดตั้งหน่วย Civil Service ขึ้น ที่นั่นเอง สำหรับไฮโอตันนะครับเป็นระบบดาวของซีอานซึ่งเป็นความลับระดับสูง ทั้งที่ตั้งตำแหน่งนะฮะ ก็ ไม่มีไม่มีระบุไว้ให้เราดูซึ่งเดี๋ยวผมลองไปดูใน ArcMap ก่อนนะว่ามันเราสามารถดูได้ไหม แต่ผมจำได้ว่า ใน ArcMap ไม่มีข้อมูลของไฮโอตันสามนะ หาไม่ได้นะครับข้อมูลของไฮโอตันเนี่ยเราหาไม่ได้จากใน ArcMap เราดูไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นเขตปกครองของ ซี อาร์ เรา จะดูได้แค่เขตที่เขาอยู่ใกล้เราเท่านั้นนะครับ เท่านั้นเอง อย่างของ พวกนี้นะครับเนี่ยพวกเขตปกครองของ ซี อาร์ พวกนี้เราเข้าไปดูได้ โอเคอ่ะต่อต่อ อ่ะเรามาดู ใช่เหมือนจีนโบราณเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นจากข้อมูลที่ได้มาจาก อ่าเจ้าหน้าที่ของ ยู อี อี นะครับที่เขาได้เคยไปเยี่ยมเยียน ในเขตของไฮโอตันสามจากคำเชื้อเชิญของจักรพรรดิสมัยนั้นนะฮะ แล้วก็เก็บข้อมูลเท่าที่ออกมาให้เราได้ฟังได้นะครับก็คือ ไฮโอตันหนึ่ง นะครับมีข้อมูลแค่ว่าดาวตรงเนี้ยอยู่ใกล้กับดาวฤกษ์อยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากที่สุด ไฮโอตันสองชื่อว่าเทลเรอาเป็นดาวเคราะห์ที่สามารถอยู่อาศัยได้ แล้วก็สำนักงานใหญ่ของ กาแท็ก Manufacturing อยู่ที่นี่นะครับ สำนักงานใหญ่ของ กาแท็ก อยู่ที่ไฮโอตันสองเทลเรอา ไม่ได้นะครับ ไฮโอตันสาม รุยซีอานรุยซีอานแปลว่า แหล่งต้นกำเนิดของซีอาน เป็นอดีตเมืองหลวงของซีอานนะครับปัจจุบันชั้นบรรยากาศของดาวดวงนี้ถูกทำลายในสงครามกลางเมือง Great Divide ไปแล้วนะครับในปี หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า บี ซี อี ส่งผลให้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดไม่สามารถอยู่อาศัยได้ ครับ จนถึงณตอนนี้ ไฮโอตันสี่ นะฮะคือ ชื่อว่าคาอัว คาอัวแปลว่าสันติอย่างแท้จริง ปัจจุบันนะครับคาอัวเป็นที่ตั้งของเมืองหลวงจักรวรรดิซีอานก็คือซีอานเอ็มพาย แล้วก็เป็นที่ประทับของจักรพรรดิและก็ตระกูลราชวงศ์ อยู่ที่นี่ ปัจจุบันเป็นราชวงศ์ที่สามคือราชวงศ์เคร คาอัวนะครับยังเป็นเมืองที่ผู้ประสบภัยพิบัติจากสงครามกลางเมืองที่ไฮโอตันสามนะครับย้ายมาอยู่ที่นี่อีกด้วย และก็มี เขตรอบนอกเป็นดาวเคราะห์รอบนอกชื่อว่าดาวเทแทม ดาวเคราะห์ดวงนี้นะครับไม่ทราบตำแหน่งที่ชัดเจน นะแต่มีการเอ่ยถึงใน เอกสารของกาแท็ก นะครับบอกว่าเทแทมเนี้ยอยู่บริเวณ ของไฮโอตันนะครับอยู่ในไฮโอตัน system จึงคาดว่าเทแทมจะเป็นดาวเคราะห์ชั้นนอกของระบบดาวไฮโอตัน และ มีข้อมูลลับว่าที่เทแทม เป็นที่ ทดสอบยานและอาวุธของกาแท็ก ด้วย ดังนั้นเรา จึงค่อนข้าง จะคาดหวังว่ากาแท็กไม่ใช่แค่บริษัทขายยานนะ อาจจะมีอาวุธด้วยซึ่งไม่รู้ว่า จะเอามาขายให้คนได้หรือเปล่า นี่นี่ต้องรอดูต่อไปว่า กาแท็กจะผลิตอาวุธขายให้เราไหมหรือว่าจะขายเฉพาะ ซี อาร์ โอเค จบเรื่อง History สำหรับวันนี้ ไอโอตันเอ้ยสำหรับ ซี อาร์